โอ้ตอนที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เราช่วยเขาทำตามฝันใช่ไหมคะมันรู้สึกดีใจไปกับเขาแล้วก็รู้สึกตื้นตันไปกับเขามันอิ่มมันฟูแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ เดี๋ยวรู้สึกว่าความฝันที่น่าประทับใจนะคะทุกคนที่ขอเกี่ยวกับความฝันของตัวเองแล้วมีคนที่เขารักอยู่ในนั้นด้วยเดี๋ยวรู้สึกว่ามันน่าประทับใจมากๆเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความฝันของเขาแต่ยังมีคนที่เขารักอีกด้วยยกตัวอย่างสักเคสที่ประทับใจก็คือมีคุณพ่อคนนึงค่ะมาขอพรให้กับลูกสาวเขามีลูกสาวอยู่3คนแล้วลูกสาวคนกลางเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเขาไม่รักเดี๋ยวรู้สึกว่าโอ้เขาแบบมันรู้สึกทัดใจมากเลยที่แบบเขามาขอพรข้อนี้ให้กับลูกสาวซึ่งเขาอยากทำให้ลูกสาวเขารู้ว่าโอเคเขาก็รักคนนี้เหมือนกันไม่ได้รักน้อยไปกว่าพี่หรือว่าน้องเลยใช่ตรงนี้ประทับใจมากเลยค่ะ